สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดขนมเปี๊ยะพี่น้องจ๋า เนื่องจากอ่าแอนฝากหมู่เนาะจ้าเนาะหิ้วอ่าของมาให้จากเมืองไทยหมู่ก็เลยว่า โอ๊ย ฉันบ่เอาเงินดอกว่าซั่นโอ๊ยหมู่ก็ใจดีใจดีพี่น้องจ๋าแอนก็เลยว่า อั่นบ่ได้บ่ได้แอนเกรงใจจั่งซี้นะเพิ่นอั่นหมู่ก็เลยบอกว่าอั่นขอเป็นอั่นขนมเปี๊ยะจักอั่นสามกล่องซะเพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะแอนก็เลยว่าอั่นโอเคเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ว่าซั้นแต่ว่าแอนก็เฮ็ดให้หมู่มื้อนี้ห้ากล่องพี่น้องจ๋าตอบแทนน้ำใจของหมู่เนาะจ้าเนาะเพิ่นหิ้วของมาจากเมืองไทยให้เราจั่งซี้แหมพี่น้อง แอนก็จะเฮ็ดขนมเปี๊ยะพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากอั่นได้เฮ็ดกะสูตรแอนก็เขียนไว้แล้วเด้อเอาไปเบิ่งได้พี่น้องจ๋าก็เป็นไส้ถั่วเหลืองพี่น้องจ๋าขนมเปี๊ยะถ้าสิเป็นไส้อื่นก็บ่มีเวลาเฮ็ดดอกจ้าพี่น้องเฮ็ดส่ำนี้ก็ยังบ่มีเวลาอยู่พี่น้องจ๋าพอเรามีอิหยังเอ่อเฮ็ดมากมายพี่น้องจ๋าเวลานี่มันช่างเดินเร็วเสียเหลือเกินพี่น้องจ๋าเทียบกับอั่นสมัยแต่กี้พี่น้องจ๋าบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ้านซื่อๆนอนนั่งเคลียร์โทรศัพท์ไปแต่ละมื้อแต่ละวันเวลาช้าช้าพอเรามีเฮ็ดอิหยังหลายๆอย่างพี่น้องจ๋าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอ้ยเวลาแทบจะบ่พอพี่น้องจ๋านี่ล่ะล่ะโอ้ยมันบ่มีความพอดำพอดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้าแอนก็เฮ็ดไปเด้อผู้ใดอยากได้สูตรก็เขียนเอาเด้อนั่นล่ะจ้าเอาไปเฮ็ดได้จ้านี่ล่ะจ้าแอนก็จะหั่นเนาะจ้าเนาะแล้วก็มารีดจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าตั้งแต่เฮ็ดลูกชิ้นหรือว่าจะเป็นขนมต่างๆนานาพี่น้องจ๋าขนมเปี๊ยะกะหรี่ปั๊บซาลาเปานี่แทบจะบ่ได้แตะเลยพี่น้องจ๋ามีอัดคลิปก่อนนั่นล่ะตื่นเช้าขึ้นหิวข้าวก็เลยคิดอยากกินซาลาเปาไปก้อนหนึ่งพี่น้องจ๋าเอาซะแท้นี่เฮ็ดเนี่ยแทบจะบ่ได้กินเลยพี่น้องจ๋ามันบ่มีความอยากกินแหมพี่น้องเพราะว่ามันอิ่มบ้านเราเอิ้นอิ่มอิ่มอายของมันอิ่มกลิ่นของอั่นขนมที่เราเฮ็ดไปแล้วแหมจ้ะลูกชิ้นไส้กรอกจั่งซี้ก็บ่มีความคิดอยากเลยพี่น้องจ๋าตั้งแต่เราเฮ็ดเป็นเฮ็ดกินเองได้นี่โอ๊ยแทบจะบ่แทบจะบ่อยากแตะเลยพี่น้องจ๋าแต่กี้น่ะเฮ็ดบ่เป็นโหยโหยหาอยากกินพี่น้องจ๋าพอได้กินแล้วมันก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งซี้ล่ะเนาะอันเขาเอิ้นหยังเกาะอันอิหยังเกาะนะสุภาษิตแหมบ่อึดบ่อยากจั่งซั้นแหมพี่น้องจ๋าเนาะยามเรามีหลายหลายจั่งซี้เราบ่คิดอยากดอกพู้นล่ะยามบ่มีพี่น้องจ๋าโหยหาหิวแรงเนาะโอ้เนาะชีวิตเนาะก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะแต่ว่าแอนน่ะมีอาการเจ็บไอ้รู้สึกมึนๆชาๆทางไอ้ซีกซ้ายพี่น้องจ๋าขาก็ปวดแขนก็ปวดไปหมดจ้ะจักมันเป็นอิหยัง แอนคือว่าเป็นการที่แอนอ่ะยืนยืนล้างจานแล้วแอนก็เกร็งเกร็งมือไปจั่งซี้แหมจ้ามันก็เลยเกิดอาการตึง แต่บ่เป็นหยังหรอกจ้าเดี๋ยวให้น้องมากเนี่ยนั่งพี่น้องจ้ามันก็จะคลายขึ้นจักหน่อยแต่ว่าก็ให้นั่งแล้วสองเทื่อก็รู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นจ้าแต่ว่างานเราไปเฮ็ดทุกมื้อพี่น้องจ้า งานเราเฮ็ดทุกมื้อเราใช้เอ่อแขนใช้ขาเนาะจ้าเนาะมันก็ปวดเรื่อยล่ะพี่น้องจ้ามันมันบ่หายขาดดอกจ้าเพราะว่าเราก็เฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะนี่ล่ะจ้าหลังจากนั้นก็มาทาไข่พี่น้องจ้าแล้วก็ใส่งาดำกับงาขาวผสมกันจ้าจะสวยไปอีกแบบบางคนก็เอาแต่งาขาวหรือว่างาดำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสามารถดัดแปลงได้แอนก็จะไปอบอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาเป็นเวลายี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีพี่น้องจ้าแอนจะพามาเฮ็ดอีกแบบหนึ่งเพื่อเป็นไอเดียแนวทางเนาะจ้าเนาะเนี่ยจ้าแอนก็จะชอบอ่าดีไซน์นู่นนี่นั่นเนาะเอามันก็นะกลมเบื่อแล้วอาจจะอืมเฮ็ดสวดสวดทรงนี่มันก็นะรูปร่างจังซี่อีกจังซี่นะแต่เป็นคนประมาณนี้พี่น้องจ้าถ้าเฮ็ดออกมาอีกแนวนึงก็จะดัดแปลงไปอีกได้หลายๆอย่างพี่น้องจ้าแอนว่าขนมหรือว่าอาหารมันสามารถดัดแปลงได้เรื่อยๆพี่น้องจ้ามันบ่มีแบบว่าขนาดตายโตหรือว่ารูปลักษณ์ตายโตเนาะจ้าเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วก็งามไปอีกแบบเด้พี่น้องจ๋านั่นน่ะเออเอาล่ะแบบทาไข่เหมือนเดิมพี่น้องจ๋าแล้วก็เอาไปอบจ้าก็เป็นขนมที่เอ่อสำหรับกินกับเอ่อชากาแฟลุงลุงเพิ่นก็มักเด้จ้าลุงเพิ่นก็มักกินคือกันก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่สำหรับแอนเออแอนได้กินแล้วเออ <laughs> บ่อยากแล้วพี่น้องจ๋าเว้าซื่อๆจ้านี่จ้าอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าแป้งก็จะขาวขุ่นๆแล้วก็จัดใส่กล่องเตรียมไว้ให้หมู่มื้ออื่นหมู่เพิ่นสิอ่าแวะเข้ามาเพราะว่าเพิ่นสิมาส่งของในตัวเมืองก็เลยอ่าจะเอาวางไว้ตรงจักรยานให้หมู่ละจ้าเพราะว่าแอนต้องไปเฮ็ดงานแล้วหมู่จะมาสิบโมงจังซี้นะจ้าก็เตรียมเรียบร้อยไว้ให้เพื่อนๆนี่จ้าลักษณะกับพี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อว่างามบ่ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องจ๋าเพื่อเป็นไอเดียเนาะจ้าเนาะหลังจากนั้นแอนอบขนมแพ็คขนมใส่กล่องให้หมู่เสร็จเรียบร้อยแล้วแอนมื้อนี้แอนก็สิตำซั่วพี่น้องจ๋ากุ้งลวกพี่น้องจ๋าใจก็อยากกินกุ้งลวกอยู่เด้แต่ว่าลิ้นสัมผัสมันบ่ได้พี่น้องจ๋ามันย้านเนาะก็เลยเออเฮ็ดให้มันสุกๆดีกว่าเนาะเออนั่นล่ะจ้าก็ไปเอากุ้งไปลวกที่จริงอะลวกพอสะดุ้งก็เคยลวกแล้วเด้พี่น้องแต่ว่าอืมลิ้นกับอันรสสัมผัสของเฮามันบ่ได้พี่น้องจ๋ามันต้องเออสุกจักหน่อยจังซี้นะจ้าเนาะพยายามที่จะแบบเออเขาว่าแซ่บคักแซ่บนะเฮาก็ลองแล้วเด้พี่น้องจ๋าแต่มันก็บ่ได้มันบ่ผ่านพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้า ก็คืออย่างว่าล่ะเนาะ คนเฮามันมักบ่คือกันพี่น้อง มักไผมักมัน แซ่บปากไผปากมันนั่นล่ะ เฮ็ดแบบแซ่บแบบใดก็เอาเนาะ จัดไปพี่น้องจ๋าเนี่ยล่ะ แต่แซ่บบ่ หมู่เจ้ามากินนำข่อยเด้อ หมู่เจ้าได้หยังกินแลงน้อ อันนี้ข้าวแลงข่อยได้ตอนประมาณจักสองทุ่มนี่ล่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย สีสันน่าทานมากๆเลย โอ้ย มื้อนี้ข่อยใจกล้าเด้อ ข่อยใส่พริกตั้งหกเม็ดพู้นน่ะ โอ้ย ลมสิบ่ออกหูข่อยบ่พี่น้องจ๋า มา มาโซยนำกันพี่น้องจ๋า เผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็มนัวปลาแดกไปจั่งซั้นล่ะจ้า ตามสไตล์ อันการกินตำบักหุ่งหรือตำซั่วหรือตำแตงตำบักถั่วจั่งซี้ แต่ละมื้อรสชาติมันปากเราสิคิดอยากบ่คือกันเดะพี่น้อง บางมื้อก็อยากกินหวานนำ บางมื้อก็อยากกินเปรี้ยวนำ บางมื้อก็อยากกินแบบ เอ่อ ปุ๊กปุ๊กปลาแดก บ้านข้อยเอิ้นปุ๊กปุ๊กปลาแดกก็คือแบบนัวๆปลาแดกจั่งซี้นะ ไปจั่งซั้นนะพี่น้องนะ เพราะว่าแต่ละมื้ออะ อาการรสปากอะ อาการหิวของเราจั่งซี้ รสชาติที่เราอยากกินอะ แต่ละมื้อมันบ่คือกันเนาะ หมู่เจ้าคือข้อยบ่ ข้อยก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋า บ่มีผู้ใดกินนำข้อยดอก โอ้ย แซ่บ แล้วก็บ่มีคนแย่งข้อยนำพี่น้องจ๋า แต่ว่าลูกชายแอนน่ะรู้สึกว่าจะชอบรสชาติที่เผ็ดเนาะจ้ะเนาะ เวลาไปซื้อ อ่า พวกขนมในร้านไทยจั่งซี้จะมักซื้อแบบที่มีรสชาติเผ็ดพี่น้องจ๋า เออ คิดว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะกินตำ ตำซั่วนำแม่ได้หรือตำบักหุ่งใส่ปลาแดกนำแม่ได้บัดนี้ <laughs> แค่เขาได้กินเขาก็แงะปากไง เอ้า เพื่อเขาลองซิมเนาะพี่น้องเนาะ ติดใจขึ้นมาสิว่าจั่งใดเนาะ เว้ย สิว่าได้บ่ แต่ฝรั่งอั่นได้ลองกินตำบักหุ่งแล้วเว้ย น้อยนักน้อยหนาเด้อ สิออกมาได้พี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ แซ่บนัวนำกันพี่น้องจ๋า
อืม ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้าเด้อ เผ็ดหลาย ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฮู้เผ็ด